ตอนนี้นะคะอยากจะฝากเตือนเพื่อนๆ การได้ขายก่อนเป็นเรื่องดีนะคะการได้ขายก่อนเป็นเรื่องดีอีทก็อยากขายก่อน ขายกันละแพ็คละขึ้นห้างละ ดูให้ดีนะคะ มันยังมีเขียวอยู่ ถึงเหลืองนี้นะคะเหลืองๆอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะ มันยังติดเขียวอยู่แบบนี้ก็ตัดกันไปเป็นช่อเลยแต่ดูด้านในที่มันไม่เจอแดดเห็นไหมคะ มันยังเขียวอยู่ผิวของมันยังไม่พร้อมนะคะมันก็ยังจะติดฝาด มันยืดก้านมันก็จะโตกว่านี้นะคะแต่มันก็จะจัดเรียงแล้วถ้ามันอยู่ไม่ได้มันก็จะถูกเบียดออกไปเอง ดึงสายออกให้มันเท่าๆกันมันก็หลุดแหว่งไปแน่นเปี้ยอันนี้ไม่หลุดเลย ถ้าสายมันยืด สวัสดีค่ะ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่น่าสนใจนะคะตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสกลนครที่สวนเอ็ดวูด ไทยแลนด์นะคะไร่อินทผลัม เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสกลนครนะคะ ก็จุดที่ตั้งก็คือบ้านพังขว้างนะคะทางเข้าทางเข้าอยู่ติดกับอบต.พังขว้างนะคะหมู่บ้านโนนชนประทานแทบจะเป็นหลังสุดท้ายนะคะเลยจากบ้านโนนชนประทานไปก็จะเป็นหนองประดุกเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามานะคะจะดูป้ายเข้าบ้านหนองประดุกนะคะแต่จะต้องผ่านบ้านโนนชนประทานก่อนนะคะเลยวัดมานิดนึงอิทจะอยู่หลังเกือบสุดท้ายนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะคะเราก็มาดูผลผลิตของปีนี้นะคะเหลืองอลามออกไว้นะคะที่สกลนครจะไวกว่าทางโคราชทางโคราชเราเพิ่งจะห่อเสร็จ <laughs> ทางโคราชเพิ่งจะห่อเสร็จลูกเพิ่งจะโตนะคะแต่ว่าสกลนครนี่เหลืองแล้วเก็บได้แล้วเขาเก็บขายกันแล้วนะคะทีนี้มาดูจากคราวที่แล้วที่เราเคยพูดถึงกันว่าแต่งช่อไหมนะคะแต่งช่อไหมนะคะบางคนแต่งช่อก็ได้เท่านี้ ไม่แต่งช่อก็ได้เท่านี้มันก็ไม่ได้ใหญ่เกินกันอาจจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะใหญ่ขึ้นมาต่อลูกนิดนึงแต่ที่เสียไปแล้วคะกี่ตันที่เก็บทิ้ง นะคะลูกอาจจะโตกว่าของอีทนิดนึง นะคะแต่แต่ทิ้งไปกี่ลูกอะคะ นะคะทิ้งเวลานะคะทิ้งเวลา อ่าดูนะคะเนี่ยไม่ได้แต่งเลยนะคะเนี่ยไม่ได้แต่งเลยทีนี้มาดูนะคะ ไม่ได้แต่งเลยเอาทั้งหมดเลย หุ้ม กอดไม่หุ้มละ คือไปกอดท่านี้ที่ออสเตรเลียนะคะใครที่ติดตามอีทเมื่อก่อนนะคะเมื่อประมาณน่าจะสามปีที่แล้วนะคะอีทไปที่ประเทศออสเตรเลียเพื่อที่จะไปดูผลงานของเดฟนะคะแล้วก็ไปยืนกอดอย่างนี้แหละ เราก็ไม่คิดว่าของเรามันจะใหญ่ไหมนะเมืองไทยจะดกเท่าเขาไหมนะแต่ทีนี้อายุของเราน้อยกว่านะคะเขาสิบสองปีขึ้นของเราไม่กี่ปีเองนะคะหกปีเจ็ดปี นะคะเขาสิบสองปีนะคะเราครึ่งหนึ่งของเขาแต่ว่าดูช่อสิคะถุงที่เขาให้มาตอนนี้เนี่ยไซส์ที่เขาให้มานะคะคับและแน่นติ้วเลย นะเราต้องขยายถุงให้ไซส์ใหญ่กว่าแต่อันนี้คิดคิดดูว่าถุงเนี่ยคุณภาพมากเลยนะคะตัวอย่างที่เขาให้มาเนี่ยเนี่ยใช้เป็นปีที่สามที่สี่แล้วนะคะใช้สี่ครั้งแล้วนะคะก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะตลอดกาลเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจถุงตัวนี้นะคะติดต่อได้นะคะการเย็บนะคะการเย็บตีนตุ๊กแกอะไรต่างๆเราเอาอย่างดีนะคะเอาอย่างดีเลยนะคะแล้วก็ใช้ได้นานหลายปีเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่เราเอาเข้ามาทีนี้มาดูผลนะคะ หลายๆสวนอีเชื่อว่า ขายกันละ <coughs> ขายกันละแพ็คละขึ้นห้างละ ดูให้ดีนะคะ มันยังมีเขียวอยู่ ถึงเหลืองนี้นะคะเหลืองๆอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะ มันยังติดเขียวอยู่แบบนี้ก็ตัดกันไปเป็นช่อเลยแต่ดูด้านในที่มันไม่เจอแดดเห็นไหมคะ มันยังเขียวอยู่ นะคะมันยังเขียวอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันยังติดเขียวอยู่และไม่แตกลายนะคะผิวเนียนกิ๊กนะคะผิวเนียนใสเนียนกิ๊กแบบนี้เลยนะคะถ้าผิวเนียนใสอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมคะว่าถ้ามัน ยืดนะคะ มันยืดก้านมันก็จะโตกว่านี้นะคะแต่มันก็จะจัดเรียงแล้วถ้ามันอยู่ไม่ได้มันก็จะถูกเบียดออกไปเอง นะคะให้ธรรมชาติสรรสร้างนะคะมันจะหลุดออกไปเองเห็นไหมคะ ก็ตอบไม่ได้ว่า มันจะต้องเท่าไหร่นะคะทีนี้มาดูนะคะเราไม่ได้แต่งไม่ได้แต่งช่อเลยลูกก็ใหญ่พอสมควรนะคะใหญ่พอสมควรช่อใหญ่พอสมควรเพราะฉะนั้นอันนี้หนักหนักมากๆนะคะดูนะคะ หนักมากๆแล้วก้าน ดูดูอายุของก้านนะคะก้านไม่ไม่แบน ก้านไม่ใหญ่เท่าของต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นน้ำหนักของเราเนี่ยก้านของเราในช่วงนี้นะคะ ก้านเล็กเนี่ย <coughs> ถ้าผลผลิตเยอะนะคะก้านเล็กเนี่ยจะไม่ยืดไปกว่านี้ละเพราะว่าเขาก็พยายามนะคะจัดพื้นที่เพื่อที่จะเบียดลูกเล็กออกเพื่อที่จะจัดให้มันพอดีพอดี กับก้านของเขานะคะกับก้านของเขาให้พอดีพอดีแต่ถ้าเกิดว่าก้านเขาใหญ่กว่านี้สายนี้ก็จะยืดออกลูกก็จะโตขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนนะคะปริมาณก้านเรายังเล็กนะคะอายุยังน้อยนะคะก้านยังเล็กอายุยังน้อยสายตรงนี้นะคะที่จะยืดออกไปเพื่อจัดเรียงพื้นที่ นะคะก็จะได้ประมาณนี้แต่ถ้าอายุมากขึ้นก้านเขาใหญ่ขึ้นลูกก็จะโตตามแล้วสายนี้มันก็จะยืดตามการจัดแต่งนะคะการแต่ง จะอยู่ในกลุ่มของ ผลแห้งนะคะผลแห้งเขาต้องอยู่นานนะคะเขาต้องการลูกใหญ่ต้องอยู่นานนะคะขั้วมันจะแน่นกว่าเพราะมันต้องแห้งคาต้นแต่ของเราขั้วหลุดง่ายพอหลุดง่ายปุ๊บเนี่ยมันร่วงนะคะมันร่วงแล้วเน่าเสียหายมันเละนะคะเพราะว่ามันสุกเร็วนะคะมันสุกเร็วมันเป็นผลมันเป็นผลสดนะคะผลสดทานผลสดนะคะ ทีนี้ มาดู ตอนนี้นะคะอยากจะฝากเตือนเพื่อนๆ การได้ขายก่อนเป็นเรื่องดีนะคะการได้ขายก่อนเป็นเรื่องดีอีทก็อยากขายก่อน นะคะเหลืองเหมือนกันกับคนอื่นเขานั่นแหละเห็นไหมคะเหลืองเหมือนกันแล้วกัดมาเนี่ยจะบอกได้เลยว่า เอาสักลูก นะคะก็อดไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยนะคะ ดูนะคะ ลูกไม่ได้เล็กนะ ไม่ได้เล็กนะคะ นะคะใหญ่มากๆแล้วเหลือง เหลืองหมดทุกจุดนะคะ นะ ใหญ่มากๆแล้วมาดู อือหือ ฉ่ำ ฉ่ำ หวานมาก นะคะแต่ ถ้าถามคิดว่า ตอนนี้ขายได้ยัง ยัง นะคะถ้าเทียบกับ มาตรฐานที่เราตั้งไว้ว่าลูกค้าไม่ผิดหวัง นะคะ เนี่ย แต่บางสวนเขียว ติดเขียว นะคะติดเขียวนิดนึง นี่ยัง หวานแต่ว่ายังมีติดฝาด ยังมีติดฝาดยังเฟื่อน แต่หวาน หวานแน่นอนเลยแต่ด้วยความที่ผิวของมันยังไม่พร้อมนะคะ ผิวของมันยังไม่พร้อมนะคะมันก็ยังจะติดฝาด แล้วก็เฟื่อนติดไปด้วยปนหวานด้วยออกมันๆอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเราจะให้ลูกค้าติดใจ แล้วก็ ไม่คิดลบ กับอินทผลัม อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง ให้มันขึ้นแตกลายงานิดนึง นี่ยังไม่แตก เห็นไหมคะผิวยังเนียน ยังไม่แตก พอมันขึ้นลายงาแตกนิดนึง หวานมาแล้วค่ะหวานหวานจนฝันถึง นะคะส่วนนี้นะคะหวานจนฝันถึง และคุณภาพ เท่านั้นที่เราส่งให้ท่านนะคะ ทีนี้มาดูเนื้อมันนะคะ เนื้อหนาฉ่ำหวาน นะคะใครที่อยากได้ความรู้แบบเต็มเต็มนะคะอยากได้ความรู้แบบเต็มเต็มได้ชิมด้วยนะคะ ได้ความรู้แบบเต็มเต็มได้ชิมด้วยนะคะ ขอ นัดประชุมนะคะนัดประชุมนัดจัดอบรมกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะเป็นการ เปิดสวนนะคะเปิดสวนให้ชิมให้ชมแล้วก็ช็อปพร้อมกับได้ความรู้ไปในตัว นะคะพร้อมกับได้ความรู้ไปในตัวตรงนี้เลยนะคะตรงนี้เลยแน่นๆนะคะจะได้ดูว่า สวน แต่ละสวนที่ทำการปลิด แต่งช่อ นะคะเป็นยังไงและข้อกังขาอื่นๆนะคะคุณมาดูตัวอย่างได้นะคะอีทยืนยันมาตั้งแต่ต้นนะคะกลับไปดูนะคะกลับไปดูหลายๆคลิปหลายๆโพสต์ที่อีทโพสต์นะคะแล้วเราจะมาประมวลแล้วมาคุยกันนะคะเราจะประมวลมาคุยกันกลางแจ้งเลยได้เดินได้ชิมได้ช็อปแล้วได้เรียนรู้กันทั้งวันนะคะ วันนั้นทั้งวันวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านจะได้ความรู้แบบเต็มๆว่าแต่งหรือไม่แต่งดีนะคะแล้วการมัดช่อมัดแบบไหน นะคะการมัดช่อมัดมัดแบบไหนใช้ปุ๋ยใช้ยาและการดูแลรักษาทำยังไงนะคะตั้งแต่เบื้องต้นยันสุดท้ายนะคะพร้อมทั้งพิเศษสุดนะคะใครที่มาวันเปิดสวนที่สกลนครนะคะท่านจะได้นะคะของชำร่วยนะคะของชำร่วยซึ่งเป็นการแปรรูป ของ จาก ED WOOD FARM นะคะติดไม้ติดมือไปด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะขอนัดนะคะขอนัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอย่าหลงปีนะคะเนี่ย ได้อีกแล้วนะคะ เนื้อฉ่ำหวานลูกใหญ่ นะคะไม่ร่วงไม่แตก นะคะ พอฝนตกสกลนครนี่คือที่จุดที่อีทพูดนี่คือสกลนครฝนตกชุกนะคะฝนตกชุกปกติแล้วฝนตกปุ๊บ แตกใช่ไหมคะเจอปัญหาแตกแต่นี่ไม่เจอปัญหาแตกเลย นะคะไม่แตกเลยที่เขาแตกกันแล้วของเราไม่แตกเลยนะคะเพราะอะไร มาคุยกันนะคะ แล้วใช้ปุ๋ยตัวไหนใช้ปุ๋ยสูตรอะไรใช้ยังไง นะคะ ติดต่อมาได้นะคะจัดอบรมนะคะที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะคะเพราะบ้านหลังเล็ก เพราะฉะนั้นให้ติดต่อด่วนเลยนะคะ เราขอนัดนะคะเจอกันนะคะวันนัดเปิดสวน อินทผลัมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสกลนครนะคะจาก ED WOOD FARM นะคะจาก ED WOOD FARM สกลนคร นะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้พบแบบเต็มอิ่มและถ้าเป็นไปได้นะคะเราได้ผู้ชำนาญการจากไบเออร์และก็อาจารย์มงคลซึ่งจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยเรื่องยานะคะใครพลาดรอบนี้ถือว่าพลาดมากเลยเพราะว่าเป็นภาพรวมนะคะจากที่เราอบรมมาเราก็ได้แค่ดูภาพแล้วพูดคุยประโยชน์บอกประโยคบอกเล่านะคะแต่นี่ไม่ใช่ประโยคบอกเล่านี่ได้สัมผัสได้เห็นช่อใหญ่ๆได้โอบได้จับได้สัมผัสนะคะอย่าลืมนะคะ นะคะนัดเจอกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะขอเป็นราคาเดิมเพราะจะมีค่าอาหารและของชำร่วยอื่นๆนะคะที่เราจะต้องดูแลท่านทั้งวันนะคะขอ บัตรนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทเป็นค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับการเดินทางของวิทยากรนะคะค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จะมาที่สกลนครนะคะอย่าลืมอย่าพลาดนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะและพบกันค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะสวัสดีค่ะ บอกเลยแต่งแต่ง ดูเนี่ยพากันแต่งอ่ะ ถ้าช่อนี้นะ เด็ดลูกนี้เด็ดลูกนี้เด็ดลูกนี้บังเอิญด้านไปเด็ดไอ้ตัวผอม เอ้ยไม่ใช่เด็ดตัวใหญ่ไว้เอาตัวผอม เอาเด็ดตัวใหญ่ออกเอาตัวผอมไว้ซวยเลย